อ่าวันนี้มาดูเวฟร้อยตัวเก่าเข้าเกียร์แล้วก็ตกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะผ่าให้ดูว่ามันสาเหตุมันเกิดจากอะไร เข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็ตก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นอะไรเวฟร้อยตัวเก่านะฮะ ก็ทำการรื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูปัญหามันที่เกียร์รูด เตะแล้วไม่เข้าเตะเข้าแล้วก็รูด นี่เลยครับอยู่ตรงนี้ ก้ามปูสึก เห็นไหมครับ เตะเกียร์แล้ว เตะไม่ขึ้น เกียร์รูดเกียร์กระตุก แล้วก็ตรงร่องนี้ด้วยนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยน นี่ก็เปลี่ยนยกเซตเลยนะฮะ เนี่ยเราต้องดูเช็คดูตรงร่องตรงนี้ด้วย นี่เรียบร้อย ฝั่งนี้ยังใช้ได้ ไม่เป็นไรแต่อีกฝั่งหนึ่ง รูดหมด อ่าจบงานนี้ แจ๋ว